สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องมื้อนี้บ่ทันได้ถ่ายคลิปเลย คลิปแรกแหกหมานนะครับ ว่าหั้นก็มีแต่ไลฟ์สด ป๊าด พี่น้องเบิ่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 ง ป๊าด ระบบไฟขึ้นแล้วนะครับเนี่ย สำหรับใครที่อยากรู้ว่ามีจอตรงไหนบ้าง เบิ่งเบิ่งเด้อนี่ อันนี้ก็จอนะครับเนี่ย อันนี้ก็จอ แอล อี ดี นะ ตรงนี้ก็ใช่ ข้างบนนี่ก็ใช่ นี่ นี่ ถ้าพอดีถามหา บอกเลยว่า เข้ามาดูคลิปเอกอภิวัตรนะครับ จะเห็นจอ แอล อี ดี ชัดมาก เพิ่นปรับปรุง บอกแล้วปีนี้จอหลายบัดทีนี้ เดี๋ยวสักพักจะมาถ่ายให้ดูอีก เพราะว่าจะถ่าย เอ็ม วี แล้วเขาจะขึ้นระบบไฟแบบเต็มระบบเลย พี่น้องห้ามพลาด นั่น รถลำโพงหรือเปล่านั่นมาแล้วนั่น อุ๊ย ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน นี่รถไฟมาแล้วนะครับพี่น้อง รถไฟนี่คือรถขนไฟเดะ บ่แม่นรถไฟแบบแล่นชึกชักชึกชักเดะ ดูสิ เปิด ปอด เปิดจอบ่ซุอันงามคัก มีฮอดหม้องนี้เด้อ บอกไว้ก่อน พู้นพู้นเห็นบ่ มีฮอดจอหน้าเวทีแหม พู้นแน่ โอ๊ย เฮ็ดเลิศคักพี่น้อง พู้น ติดไฟเต็มระบบนะครับ รถไฟมาแล้ว พู้น อั่น ยะมาสเตอร์ดีไซน์ก็มาแล้วนะครับ สิมาติดตั้งระบบไฟ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูอีกทีหนึ่งตอนที่แบบไฟแบบเต็มจุ้มบุ้ม แต่ตอนนี้พาย่างเลาะก่อน พาพี่น้องย่างเลาะ วันนี้เป็น อ่า วันเกิดพระพิฆเนศหรือว่าเป็นวันไหว้พระพิฆเนศนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเอกสิพาพี่น้องไปเบิ่ง พระพิฆเนศที่ประดิษฐานอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะให้พี่น้องได้ไหว้ขอโชคขอลาภนำกันเด้อ นี่นะครับ เนี่ยเนี่ย พี่ พี่น้องโชคหมานเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อนะครับ สาธุนำกันพี่น้อง อะไรอ่ะ ดูป้ายทะเบียนแล้วเหรอ
ไม่มีป้ายทะเบียนลูกเป็นรถใหม่
นั่นไงติดต่อสี่ห้าสี่ห้านั่น
ใส่
เลขลงท้าย
สู้ตาดีกับหมูเนาะมารุ่นหมูเห็นก้อนหมูเนาะ
นั่นคอยอยู่ถือเลขแทนวันนี้
อยากเข้าไปจังเลยอ่ะ
เข้าไปไหนอ่ะ
นั่นเขาไปได้รถ
เข้ามาในรถไง
อุ๊ย นี่ไง นี่ไง
น้องเงิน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 
โอ้โหโห
เนี่ย อ่อนซ่อนเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อนี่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 
แปด
รถคน
แปดห้าพนา เลขลงท้ายเงินน่ะ
มีแต่รวยกับรวย เงินทั้งนั้น
รวย เอ้ามาตื่นสวย
ตื่นเด้อต้องระวังเด้ตื่นบ่ได้เด้ตื่นมาหลอบนึงเดี๋ยว
เฮ้ยบรรยากาศตอนนี้ดีจังเลยอ่ะทุกคนพี่น้อง หน้าทางไหนขาว เออทางนี้ก็ได้อยู่ นี่ปึ๊บปึ๊บ หน้าเก่าแล้วเพราะว่าทาแป้งแต่เมื่อเช้าแล้วก่อนอื่นนะครับเอกก็ต้องขอบคุณ อ่าแม่หมวยนะครับวันนี้ที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เครื่องดื่มทีมงานนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะสนับสนุนหรือว่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานศิลปินสาวทุกท่านหรือว่าแดนเซอร์นะครับก็สามารถติดต่อผ่านเอกเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเอกจะเป็นสะพานให้นะครับยินดีมากๆเลยนะครับ พอแล้วเห็นหน้าแล้วเว้าบ่เก่งเอาทางหลังซะบัดนี้ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้ระบบไฟจะขึ้นเต็มที่เลยพี่น้อง รถผู้สนับสนุนก็หลายแรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า ที่เต็มเลย รถสาวน้อยก็เยอะมากปีนี้ อุ๊ยหลังร้าน สิมีหม้องจอดบ่น้อบัดนี้ จักรถผู้สนับสนุนจักรถอุปกรณ์ปีนี้คนหลายคักเพราะปีนี้แบบลงทุนแบบ บึ้มบั้มนะพี่น้องนะลงทุนแบบ ฉ่ำนะครับลงทุนแบบ เยอะมาก พู้นเดะสมให้ สมปีทองเนาะแบบว่า สมนาคุณ เจ้าภาพด้วยนะครับ เบิ่งแต่รถขนของก็เอ้ยอลังการแล้ว เวทีเครื่องเสียงก็พู้น ลำโพงห้อยโอนโตนอยู่ดังแบบตึ้ม บ้านใดจ้างก็แบบคนก็สิได้ส่าเลยแบบว่าป๊าด งานบุญบ้านเจ้าคือม่วนแท้พู้นเดะ คือ ดังมาฮอด บ้านข้อยพี้พู้นน่ะก็สิได้ส่าเดะบัดนี้ผู้ใดจ้างสาวน้อยเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งเขาขึ้นไฟ เนี่ยรถไฟรถไฟ รถไฟมาจอดที่บ้านสาวน้อยนะครับอุ้ย อาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์ วันนี้แบบจะได้เห็นเต็มรูปแบบแบบว่า ไฟเต็มระบบแล้วก็ ฉากแสงสีเสียง อุ้ยตื่นเต้นนำพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งคลิปเด้อ ถ่ายคลิป ฮะ มาดู ขึ้นไปทำอะไร ขึ้นไปทำอะไร ใช่ไหม เนี่ยพี่น้อง โอ้ยรอติดตามนะครับ เดี๋ยวชมคลิปนี้แล้วอ่ะ คลิปต่อไปเอกจะถ่ายให้ดูอีกว่าเขาจะติดไฟติดอะไรอย่างเงี้ย จะเว้าไทยเว้าลาวแกมกันไป บ่บ่แม่นแต่พี่น้องอยากเห็นเด้อ อั่น แต่อยู่นี่แท้แท้ก็ยังอยากเห็นคือกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดนะครับ เดี๋ยว รอติดตามนะครับ ตอนเขาติดไฟติดอะไรแบบเสร็จสรรพเนี่ย บอกได้คำเดียวว่า สุดยอดนะครับ ความอลังการ เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกอภิวัตรลำเพลิน Official ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลำลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ